ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ได้กรุณามาข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้เห็นช่องวันช่องอมรินทร์นะคะที่อยู่ที่ TNN โอทอยที่13ช่อง8ก็มาต่อ
ค่ะขออนุญาตให้โชว์ผ้าไหมสุรินทร์หน่อยค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ นี่ค่ะโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยค่ะ นี่ค่ะผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ
โอ้สวยประชาสัมพันธ์จังหวัด
ค่ะโบกมือหน่อย ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าไหมสุรินทร์ ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หาอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการปฏิบัติตามแผน
น้องขวัญ น้องขวัญ
เพื่อให้งานนี้ผ่านไปโดยราบรื่น
น้องขวัญสวัสดีหน่อยแล้ว
ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนพี่น้องชาวสุรินทร์ทุกภาคส่วน
ไหนขวัญช้างสุดหล่อของเรา
ร่วมมือกันขับเคลื่อน
น้องขวัญอายุเท่าไหร่นะ9 ขวบ
โครงการสุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์
น้องขวัญ9
ช่วยกันสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจ
10 ขวบแล้วปีนี้ 10ขวบ
เพื่อให้เกิดการยอมรับและเข้ามามีส่วนร่วมกันอย่างกว้างขวาง
สวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีหน่อยบอกสวัสดีสวัสดีนะ
สุรินทร์เมืองช้างมีประชากรช้างจำนวนมาก
บอกสวัสดีหน่อย ตาบอกสวัสดีหน่อย
ต่อไปก็จะมีการศึกษาวิจัยปุ๋ยมูลช้าง
สวัสดีหน่อย ให้ขวัญสวัสดีหน่อย
เพื่อพัฒนาก้าวต่อไป ซึ่งสามารถนำไปใช้กับพืชสวนทุเรียน
เราจะเป็นเอานี้ไปเกาะขา
ได้นะครับ โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์
ไปเกาะขา
ก็รับเป็นเจ้าภาพหลัก
เอาตะขอไปเกาะขาขวัญก็จะสวัสดี
ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสุรินทร์
นี่ค่ะก็เป็นการพาช้อ
ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ
ฝึกช้าง
ภาคธุรกิจ ภาคการเมือง ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาและผู้นำกลุ่มองค์กรต่างๆ รวมถึงองค์กรสาธารณกุศลที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุน
โอ้ เป็นการต้อนรับที่ดีมาก
รู้สึกจะมีเสียงที่น่าตื่นเต้น
<laughs>
มาด้วยความร่มเย็นนะวันนี้
เป็นการต้อนรับที่ดีมาก
ที่จะทำให้เกษตรกรชาวสุรินทร์มีความเข้มแข็ง
เพราะว่าอากาศร้อนจัด
ประชาชนชาวสุรินทร์มีสุขภาพที่ดี เศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์จะได้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป
อากาศร้อนจัดนะคะ
นะครับ จริง
เชิญธง
เชิญธงมานะครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อจะมาให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีได้ปักนะคะ
นะเราจะ ครับ
แล้วเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะ ท่านที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวเราลุกขึ้นโบกธงพร้อมกันนะคะ
นี่คือ ครับธงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานนะมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับ
น้องขวัญ
ธงจะมอบให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มาปักพร้อมกันทุกท่านเตรียมพร้อมที่จะโบกธงสะบัดพร้อมๆกันเลยนะฮะ
เรียนเชิญทุกท่านลุกขึ้นยืนได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะนับนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะนับพร้อมกันนะครับ เราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะร่วมกันเปิด
8 7
งาน Kick Off สุรินทร์รุ่งเรือง
6 5 4
4
3
3 2
ท่านประหลัดถอยหน่อยค่ะท่านประหลัดถอยหน่อยค่ะ
สุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์นะครับวันนี้คิกออฟเป็นที่
เฮ้ย
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้นำธงมาปักนะเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ นี่คือความรุ่งเรืองของจังหวัดสุรินทร์ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะ
รุ่งเรือง รื่นรมร่ำรวยอย่างรวดเร็วค่ะ
รวดเร็วนะครับขอบพระคุณทุกท่านเลยครับที่ให้เกียรติในการร่วมเปิด Kick Off สุรินทร์รุ่งเรืองสู่เมืองเกษตรอินทรีย์ในครั้งนี้นะครับ